สวัสดีครับผมบีโกดไอเคบอมบีนะครับ ซึ่ง Typesoul เนี่ยเพิ่งได้อัปเดตเพิ่งได้ปล่อยอัปเดตใหม่มาเมื่อไม่กี่วันก่อนนะ ซึ่งมันเป็นอัปเดตที่โคตรดีเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเพิ่มชิคายใหม่ เพิ่มวงใหม่ แต่ว่าไม่ได้เพิ่ม race มาใหม่นะ แต่ที่สำคัญที่สุดคือเขาเพิ่มระบบ สำหรับสาย PVE แล้วไม่ใช่สาย PVP ก็คือ ระบบ Boss Raid ซึ่งมัน drop ของได้ดีมากนะ ไม่ว่าจะเป็น Accessory ใหม่ นี่อ๋อ Dark Fang ถ้าพี่จะไม่ผิดอันเนี้ย หมวกอันเนี้ย มันจะเพิ่ม buff เลือด 30 แล้วก็ mana อีก 10 นะ ส่วน Fang Star มันเป็นแบบที่ใส่ไหม emblem นะ นี่เลยเพิ่ม 10 เลือดแล้วก็ 20 mana regen หรือว่าพลังวิญญาณนะ บอกเลยว่ามัน drop ของโคตรดีเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น skill box หรือว่าฮอก flag โฮเกียวคู่ fragment อ่ะ drop แบบเกือบทุกตาเลยนะ มีประมาณพี่เล่นประมาณ 30 ตาเนี่ยที่ drop Elemental Reroll กับ Weapon Reroll 2 หรือ 3 ครั้งเนี่ย แค่ drop จาก 30 ตา ซึ่งมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าน้อยมากเลยนะ ถ้าเกิดถามว่าเราจะไปเล่น boss raid ได้ที่ไหนก็คือ ให้ สังเกตตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ก็คือที่ซื้อ ของฝั่งตอน KT มันชนะนะ ให้มาตรงนี้ใช่ไหมมันจะอยู่จุดเดียวอ่ะกับแบงค์เลย ซึ่งก็จะเห็นสนามเด็กเล่นตรงนี้ใช่ไหม วิ่งไป มันจะอยู่ตรง นี้ นี่นะเฮ้ย ใช่ป่ะเออใช่ใช่ใช่ ซึ่งตอนที่พี่เล่นเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแบบว่าเขาจะแก้ไปหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นสายฮิวก็โดนแก้ไปแล้ว หรือว่า ชิปของลมของ Quincy เนี่ยก็โดนแก้ไปแล้วที่มัน auto parry ให้ แต่ของพี่ที่เล่นเนี่ย มันแก้นี่เลย อ๋อมันยังไม่แก้พี่ใช้แบบว่า Hollow Bite เนี่ย skill block ของฝั่ง Hollow เนี่ย สายคีโดเนี่ย ซึ่งทำให้มัน easy มากนะ เพราะว่าบอสมันจะไม่ค่อยจะบล็อก เรียกว่าไม่บล็อกเลยดีกว่า แทบจะโดนstun 100%ถ้าเกิดมันไม่ใช้ท่าที่มี super armor หรือว่าท่าต้านซีซีนะ เดี๋ยวพี่ก็จะขึ้น footage ตอนที่พี่ ลงครั้งแรกให้น้องๆดูแล้วกัน เพราะว่า คลิปจะได้ยาวขึ้นเฉยๆ ไม่มีอะไร <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวกูจะไปวางระเบิดแล้วกูจะ Hollow Bite ใส่มันตาม step
เออคนที่โดนเล็งให้วางระเบิดด้วยกูว่า
ใช่
ก็ดีเลยเมื่อกี้
อ้าวชิบหายแล้วไม่ได้เอามาวะ
ไม่ของมึงใช้ท่าเตะใช้ท่าเตะมันแรงกว่า
อ๋อโอเคได้ได้ได้
เด็กเคย cutscene ที่แซ็คอันนั้นแล้วมั้ย
ที่ลอยขึ้นไปด้านบนอ่ะอุ้ยไอ้
ได้อยู่
ได้นี่ยัง
กู Hollow ละเต็มตัวเต็มตัว โดนแล้วโดนแล้วยิงเลยยิงเลย
โอ้ยเฮียกูลืมควักดาบไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ยโดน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 
ไม่โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่
โอ้ย
เหี้ย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโดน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 
ไอ้เหี้ยกด skill ผิด อ๋อ
ยิงแม่งเลยโอ้ยแม่ง parry กู ก็ไม่โดนโอเคโอเคได้อยู่
เออบอมยังไม่มีเบสนะบอม มีละมีละมีเบสละบอม
กูเลยกูกลัวเนี้ยน่ะ โดนปะโดนโดนโดนเบลเลยเบลเลยเบลเลย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยพลาดหน่อย
กูแพรรี่ กูมาอันนี้ให้กูมา
แม่ง parry หมดเลย
แพรรี่ก็แพรรี่กระดูกกูด้วย เอาแพรรี่
อุ้ย
อ๋อ
กระดูกกูอีก <laughs> มันเอากู มามึงก็ต้องโดนกับกู
โอ้ยโอ้ยเราขอใช้ท่าหมัดได้ไหม
เอาเลยเอาเลย
มันเบาวะ โอ้ยเหี้ยแม่ง parry ได้เหรอ
แม่ง parry ได้แทบทุกอย่างไอ้เหี้ยบอส เป็นที่นี่ ปายัดแต่มัน
ไปแปลงแล้ว
เฮ้ยมันมานั่นละกูดึงใครมา
เฮ้ย
โอเคเลือดเรายังไหวอยู่ไอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้อะ ไอ้นั่นน้ำแข็งน้ำแข็ง เดี๋ยวกูเอากูไอ้เนี้ย
กูมีเบสแล้วบอม
กูงับละโดนโดนโดน
เฮ้ย โดนโดน
แล้วกูยิงยัดต่อ
กูงับ กูบาด
เอาเลย อ่า
ยิง
อืม
อือต่อเนื่องต่อเนื่อง
ยัดสวยสวยสวย กูดึงมา
ไม่โดน
สวยสวยสวยรับตัวนี้กูฮิวฮิวกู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 ฮิว
กูแปะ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  บล็อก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 
ไอ้เหี้ยไม่ทันไอ้สัตว์เอ้ย
โอเค ไม่กูยกเลิกให้แล้วกูยกเลิกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ อย่าเข้าเขตมันนี่หว่าไอ้เหี้ย สวยสวยสวยคอมโบ
สวย
เฮ้ยมันใช้ท่านี้ได้ด้วยเหรอกูคิดว่ามันแก้ไปแล้ว
เอ้ยกูโดนเอ้ยกูซัดต่อกูซัดต่อ
สวย
มี stun ไหมมี stun ไหม
กูโดนสตัน
งับให้
stun
มัน
เออมัน
ดาบ
นะ
ตั้งซีซีอยู่ถอยมาถอยมาถอยมาออกมาออกมาไปออกมา
โอ้ยอะไรอ่ะ
กูตายกูตายกูตาย โอ้ดีนะอันนี้ออกมาก่อน
ผมโทษ
จ้า
อยู่ไหนวะ
บอกให้กูที
อะไรมันตามกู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 
ขอฮิวก่อนกูขอฮิวก่อน ไอ้เหี้ยฮิวปกติไม่ขึ้นเลยต้องใช้ฮิว regenerate
โอ๊ตโอ๊ตเจ็บไหมถ้าโอ๊ตเจ็บเรารับให้
เอาสองหลอดเอาสองหลอด
โอ๊ตไปหนีไปฮิวก่อนก็ได้
กูงับกูงับกูงับ
เอาชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอมงับไปดิบอมงับไปสัก
เฮ้ย เฮ้ยกูโดนอะไรวะ
ไม่มีเบสนะไม่มีเบสนะ
กูมีกูมีกูมี
มีละมีละมีละ
เดี๋ยวกูรอเฮ้ยถอยออกมาถอยออกมา
โอ้ย
ถอยมาถอยมา
โอ้ย โอ้ยเหี้ยแม่ง parry ได้เหรอวะ
กัน ทันไหม
โอ้โหแดด มีเบสนะ
กูตายกูเหลือหนึ่ง
มีเบสนะมีเบสนะ
เฮ้ย
กูหนึ่ง
กูดึงมากูดึงมา
เฮ้ยกูดับ
ขออนุญาตปาด
โอ้ยกูจะตายกูจะตายกูโดนแข็ง ขอแน่นออกจ่าย
ออกมาออกมากูเลเซอร์ละ เบิ่ม โอ้ย
อุ้ย
เอา
ตายตาย
ใครตาย
ตาย
เหี้ยโอ้ยเยอะเอ้าเหี้ยโอ้ยว่ะ
กู
เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยเออกูล่วง
มันทะลุเซโร่กู มันทะลุเซโร่กูเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูนึกว่ามันตายเลย ไม่ว่า
กูโดนไกบาลาใส่อันหลังไปด้วยเมื่อกี้ หลังกูไปเลย
เฮ้ยบอสตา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 ย
อะไรอ่ะ
สวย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 แต่
ได้ไหมได้ไหมบอม
เฮ้ย ขอ
ได้เหรอได้เหรอ
ปุ้ม ได้ skill block skill block
ให้แซงให้แซงให้แซง
จี้
ฮอลโลไว้ฮอลโลไว้เราต้องช่วยกันฮอลโลไว้
จี้จี้ ไอ้เหี้ยของ drop อย่างดีไอ้เหี้ยสองเว้ยเพื่อนเจอกันที่ออนโลเนาะเดี๋ยวกู trade ให้
เอา เอาสองคนนี้
สองเว้ยเพื่อนเอาเรื่องไอ้เหี้ย
นี่คือการลงทุน